มาพบกับช่อง อิมอิมชานมไข่มุกนะคะ ก็เปลี่ยนช่องเยอะเนาะ ไม่รู้ว่า จะทำยังไงแล้ว ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วค่ะ แต่ตอนนี้นะคะเรามารีวิวเต็นท์อันใหม่ เนี่ยดูใกล้ๆค่ะ นี่เต็นท์อันใหม่ ว่าจะเป็นไงไปดูกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่หน้าเต็นท์กันแล้ว นี่หน้าเต็นท์ก็จะเป็นอย่างนี้ เข้าไปกันเลย ว้าว ที่นี่นะก็สวยอยู่เนาะ ดูมีหมอน มีหมอน แล้วก็ พี่เคของเรานะ นี่คือสัตว์เลี้ยงเราเองคือพี่เค นี่ดูบรรยากาศ เป็นห้องนอนนะคะ ดูข้างบนสิ สวยมากเลย ดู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  ตอนกลางคืนนะคะ เราก็ทำคลิปสั้นกัน สิคะดูสิ สวยมากเลย เราไปดูข้างหน้ากันอีกนี่นะคะ ขอจบเพียงแค่นี้นะ เพราะว่า เดี๋ยวต้องไปทำอะไรกับคลิปต่อนะคะ เพราะว่า หนึ่งนาทีแล้วเนาะ แต่อันนี้เป็นคลิปสั้นมากเลย สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บาย